สวัสดี Oppa Me ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าโบท็อกกับฟิลเลอร์แตกต่างกันยังไงนะคะโบท็อกเนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่มีริ้วรอยที่เกิดจากการแสดงสีหน้านะคะ ก็อย่างเช่นหน้าผากค่ะ หว่างคิ้วเวลาขมวดคิ้ว หางตานะคะ เวลายิ้มแล้วที่เกิดหางตีนกาขึ้น แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือเป็นการลดขนาดกรามหรือว่าโบท็อกลิฟต์นะคะหรือบางคนก็มีริ้วรอยบริเวณคอด้วยเหมือนกัน โบท็อกก็จะช่วยได้ในเรื่องของเรื่องของริ้วรอยค่ะ ตัวโบท็อกเนี่ยมันจะเป็นสารชนิดหนึ่งที่เข้าไปช่วยให้กล้ามเนื้อบริเวณที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยทำงานน้อยลง ก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าฉีดหน้าผาก เราก็จะทำให้เวลาเรายิ้มหรือเวลาเราเลิกคิ้วอย่างเงี้ยค่ะ ริ้วรอยมันก็จะไม่ได้เกิดขึ้นมาก เพราะกล้ามเนื้อมันทำงานทำงานได้น้อยลง ในส่วนของฟิลเลอร์นะคะ ฟิลเลอร์ก็จะเป็นการเติมเต็มเข้าไป เติมเต็มในส่วนที่เหมือนแบบมันพร่องไปเนาะ มันเว้า ก็อย่างเช่นหน้าผากนะคะ ขมับค่ะ ใต้ตา ร่องแก้มค่ะ หรือว่าปลายคางเนาะ ถ้าอยากให้ปรับปรับให้คางยาวกว่านี้อีกนิดนึง แต่ว่าฟิลเลอร์จะช่วยได้แค่นิดเดียวเนาะสำหรับตรงคาง ฟิลเลอร์ค่ะ ลักษณะของเขาก็จะเป็นเจลค่ะ สลายได้ดูดซึมได้ โดยปกติแล้วฟิลเลอร์ก็จะมีหลายชนิดหลายแบบด้วยกัน ในปัจจุบันนี้ค่ะที่เกาหลีเขาจะมีชื่อว่าตัว Article ก็จะอยู่ได้ สิบ ปีเลยทีเดียว แต่ว่าตัว Article เนี่ยเราจะแนะนำแค่ฉีดแค่บางจุดเท่านั้น อย่างเช่นร่องแก้มฉีดได้ หรือว่าขมับอย่างเงี้ยค่ะฉีดได้ แต่ว่าถ้าเป็นพวกริมฝีปากหรือใต้ตาที่มีผิวบางๆเนี่ยเราจะยังไม่แนะนำให้ฉีดตัว Article ที่อยู่ได้ถึง สิบ ปีนะคะ เพราะว่าเนื้อของตัว Article เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะแข็งหน่อย ยังไงพบกันนะคะ ลูกค้า Oppa Me สวัสดีค่ะ
Oppa Me พร้อมดูแลทุกความสวย